สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ สวัสดีค่ะป้าปา
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปบ้านย่ากันเนาะแต่ว่าเขาจะแวะไปรับพี่จ๋าที่บ้านก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปบ้านย่านะคะ ไปปฏิบัญญานิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันไปเปิดของขวัญวันคริสต์มาสที่บ้านนะคะ แต่ว่ามื้อนี้คือฝนตกมืดมือเลยค่ะ แล้วก็มีหิมะตกพร้อมนะคะ หิมะก็ตกหนักเช่นกัน แต่ว่าตอนนี้คือฝนบ่สู่หิมะแล้วฝนหาย แต่ว่าหิมะยังลงอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าให้เบิ่งหิมะนะคะ อันนี้เป็นหิมะนะคะ ตกเต็มเลย ตอนแรกอะใจวีใจวอนว่าคริสต์มาสปีนี้จะมีหิมะบอนะคะ แต่ทีนี้ก็คือนี่สมใจเลยค่ะ โอ้พี่จ๋า
Du.
Brauchst nicht dabei spielen.
Oh, schwarze Beete habe ich vergessen.
อเล็ก
Ah.
อเล็กไม่ยอมสวัสดีครับคุณผู้ชมเลย เห็นกล่องเพิ่นลบเลยค่ะพี่น้อง แม่จ๋าเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาส สวัสดีวันคริสต์มาส ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ